สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DN Play Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆ ไปดู MV เพลงใหม่ของ BNK48 กันครับ ก็สำหรับเพลงที่จะไปดูกันตอนนี้ก็เลยก็คือ มีอยู่ 2 เพลงนะครับ ก็คือเพลงจาก Undergirl เพลงHashire Penguin นะครับ วิ่งไปสี่ Penguin แล้วก็เพลงที่ 2 ก็คือ Wink wa 3kai นะครับ หรือวิ่ง 3 ครั้งของน้องจ๋าโอชิผมนี่เองนะครับ ก็แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยว ผมจะขอดู Wink wa 3kai ก่อนแล้วกัน เพราะ Wink wa 3kai เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาเลย แล้วก็รอตั้งแต่ช่วง theater เริ่มแล้ว เพราะว่าเดาว่าวันนี้น่าจะปล่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยว ไปดูพร้อมๆกันเลยครับเหมือนสเกลหน้าจอเป็นแบบยาวนะ แบบ cinematic นะ เปิดตัวด้วยน้องจ๋าเหยียบกล้วย น้อง อันนี้ก็คือฉากที่เห็นใน teaser
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะส่งวิ่งสามครั้งจากใจไปให้เธอ มันแทนการสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม ให้เป็นเสียงกระซิบที่ส่งมาเธอในดวงตา
ไปเต้นกันที่แบบเหมือนแบบ
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอนะ
เขาเรียกว่าสนามกีฬาที่ก็คิดอยู่แล้วว่าคงน่าจะประมาณนี้เพราะว่า teaser มันเป็นโรงเรียนอะนะ
บอกสัญญาณในการขยิบตา
อ๋อเป็นเด็กเรียนอยู่
เมื่อคู่แข่งของฉันมันแย่ๆกันไปแล้ว
เหมือนแบบไม่เห็นหน้าพระเอกมีนะ
ใครใคร
ทุกคน ไปหวีด
ตอนนี้เป็น FC ของเธอกันหมดแล้ว แค่เดินผ่านสนามในโรงเรียนเท่านั้น
นิกกี้ทุกคนแบบ
หน้าตาม
หวีดผู้ชายป๊อปป๊อปอะไรเงี้ย
โรงเรียนก็เต็มไปด้วยสาวๆเลย
ซิต้า
ถ้าได้เดินสวนกันที่ตรงระเบียง
ไปแอบมองแอบมอง
จะไม่ยอมให้เธอหลุดไป
ทุกคนฝึกวิ่งกันนะ
ดูจังหวะเพียงเสี้ยววินาที
คันนิ้ง มาอยู่
เดียว ก็คงต้องลองให้รู้ไป เฮ้เฮ้เฮ้
How to wing
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะสามครั้งให้เธอหนึ่งครั้งคงได้ไป
เหมือนที่น้องจ๋าบอกใน
ถ้า
stage ว่าธีม MV มันจะเป็นแบบเหมือนอนิเมะนิดนึง
ให้สี่มันคงจะดูเยอะไป
เย้เย้เย้
แค่สามครั้งส่งวิ่งไปให้เธอคงพอดีกับการบอกรักเธอไป โดยที่คนรอบข้างไม่รู้ไม่ทันรู้สึกตัว จะทำให้เธอเข้าใจความหมายผ่านดวงตา ส่งบอกเธอให้จำฉันได้นะ
แพนด้า
ให้เป็นเหมือน first message ไป
มาอยู่ครับของ
ที่ตรงหน้า ประตูตอนที่เรานั้นเลิกแล้ว
คนนี้ ขมิ้นนะ
เจอแต่คนอยากมารอ
นาย
ดักเจอเธอเห็นเต็มไปหมดเลยจนถึงช่วงเวลาที่ชมรมของเธอเลิกกันสอง อยากกับงานรวมตัวแต่แอนนี่อีกไปอีกและถ้าหากว่าฉันต้องมาเฝ้ารอตามคิวคงไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยตอนที่ตากับตานั้นประสานกัน
พาขวัญก็น่ารัก อันนี้ไข่หวานใช่ไหมน้องนาย
ก็คงต้องลองภาวนา
น้องใส
Oh please
อันนี้ฟอร์จูนใช่ไหม
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะส่งวิ่งสามครั้งจากใจไปให้เธอฉันหวังคอยเธอนั้นประทับใจ
อ่า โอ้โห เหมือนทุกคนแบบมีคนที่ชอบของตัวเองไงก็เลยแบบส่งวิง
ฉันจะคอยส่งวิ่งไปให้เธอให้ดวงตาข้างซ้ายของฉันพูดไป
นิกกี้เด่นอ่ะเออน่ารัก
มัน
ไม่ใช่เด่นคือหมายถึงซีนดี
การสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม ให้กระซิบกระซิบที่ส่งมาจากในดวงตาให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอนะ
ตลกอ่ะน้องทำอะไร
สัญญาณในการขยิบตา
อ่ะ โอ้ยน่ารัก เป็นแบบเป็น MV แบบฉบับไอดอลเลยนะ
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะสามครั้งให้เธอหนึ่งครั้งคงน้อยไป
อ่า
ถ้าให้สี่มันคงจะดูเยอะไป
มีแก๊ง CGM มาใช่
แค่สามครั้งส่งวิ่งไปให้เธอคงพอดีกับการบอกรักเธอไป
น้องน่ารักอ่ะ
โดยที่คนรอบข้างไม่รู้ไม่ทันรู้สึกตัว
นี่มาแล้ว
จะทำให้เธอเข้าใจความหมายผ่านดวงตาส่งบอกเธอให้จำฉันได้นะ ให้เป็นเหมือน first message ไป
อ่าน้อง อู้ สามครั้งไปเลยลูก ดีอ่ะน่ารักอ่ะ เอ็นเครดิตก็ดีนะ คือเป็นสตูเดียวกันกับทำเพลง Hashire Penguin นะคำม่วนปะ ฟ้าฟ้า อ๋อ นาย เดีย คือตอนแรกก็กลัวว่าจะมีดราม่ามาแย่งกระแส MV น้องนะก็ รู้สึก โล่ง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  เอ้ยดีใจที่มันออกมาดี แต่ไทม์ ก็ดีนะ MV ต่อไปที่เราไปดูก็ MV ต่อกันเลยก็คือเพลง Hashire Penguin วิ่งไปสิเพนกวินนะครับที่ไข่มุกเป็น center ไปดูกัน คุณไข่ กับเพนกวินอีก15ตัวนะ เหมือน เป็น green screen แหละก็จะเป็นสตูเดียวกันแต่แบบเขาเรียกคนละทีมกับตะกี้ใช่ไหมเราก็เทคนิคการถ่ายก็ ต่างกันอันนี้จะแบบมีความ แฟนตาซีนิดนึง
กับตัวตนของเธอที่เป็นเธอเป็นคนแรกก่อนใครๆที่หลง
เห็นตอนแรกที่เขาวงวันเกิดมิสเตอร์พีไว้นะก็อันนี้ก็เหมือนแบบว่า
รักเธอเขานั้นทันทีแต่ฉัน
เป็น story คร่าวๆว่าทุกคนกำลังเตรีย
ยังไง แต่ก็มีผู้อื่นมากมายที่ชอบตัวเธอพร้อมแข่งกันไปฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เธอรู้ใจ
มปาร์ตี้ให้มิสเตอร์พีอะไรอย่างนี้ มิวนิกน่ารัก ไม่
ทุกคนเป็นเพื่อนกัน และสนิทเพียงไหน
จีจี้
ให้กันฉันก็เหนื่อยใจ ทำยังไง
แต่ชอบแสงประมาณนี้นะมันดูป๊อปดี
ก็แม้ยังคงไม่พลั้งปากอึดอัดใจพูดไปก็ลำบากเปรียบแต่นกเพนกวินที่แอบเฝ้าดูเธอจากฝูง วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกันวิ่งไปสิเพนกวินเพราะถ้ายังไม่ขยับคงไม่นับหนึ่งสักทีนะวิ่งไปข้างหน้ากันวิ่งไปสิเพนกวินมีเส้นชัยไปให้ถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือคนชนะ ได้ที่หนึ่ง เป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด ไม่มีใครที่ต่างกันไป
อ๋อ
ฝ่าฟันเพื่อพ้นจากใครๆและถึงดินแดนในใจ
ผักขม ทำการให้มิสเตอร์พีครับ
ของเธอไม่ง่ายเท่าไร แต่ละคนเหมือนกันทั้งนั้นต่างสตาร์ที่จุดเดียวกัน
เหมือนเริ่ มโอเคนะหลังจากที่ตอนแรกเหมือนแบบพลาดๆอยู่
ขอ ให้หัวใจยังเต้นรัวแค่เท่านั้นก็พอ เราคือบนพื้นดิน อีกด้านคือความฝันเฝ้ามองคงไม่เกิดอะไรเลยเท่านั้นว่ายน้ำเราำได้สบาย เดินเท้าเราทำได้ง่ายได้ ก็ไม่รู้ทำไมวิ่งแค่นี้เราทำไม่ไหว วิ่งไปเลยเพนกวินมีความเป็นไปได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนช็อตเดี่ยวของแต่ละคนละ
อีกไม่นานก็ได้รู้เพียงลืมคำว่าแพ้ไปบินไปเลยเพนกวินเผยตัวตนและมั่นใจถ้าไม่เชื่อในตัวเราแล้วจะเหลือค่าใดบินไปเลยเพนกวินเธอลืมไปแล้วใช่ไหม เมื่อวันวานเธอก็วิ่งอยู่ประจำแต่เธอนั้นแค่จำไม่ได้ ขนาดฟ้ายังบินขึ้นไหวจะกลัวอะไร วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ไม่ได้น่าชอบใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกันวิ่งไปสิเพนกวินเพราะเธอยังไม่แพ้ยังคงไม่นับหนึ่งสักทีแล้ววิ่งไปข้างหน้ากันวิ่งไปสิเพนกวินมีเส้นชัยไปให้ถึงคนที่ครองรักที่ยิ่งใหญ่คือเขาชนะ
รอมิสเตอร์พีมา แล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนโอปราโมท
ได้ที่หนึ่ง เป้าหมายต้องไปให้ถึงจะยากเพียงใด
โอเคก็จบไปแล้วก็จะเป็น step เดียวกันกับเหมือนตะกี้เพราะว่าเป็นทีมงานเดียวกันหมายว่าเป็นบริษัทหลักเดียวกัน
อีกไม่นานก็ได้รู้เพียงลืมคำว่าแพ้ไปบินไปเลยเพนกวินเผยตัวตนและมั่นใจ
แต่ end credit ชอบของวิงนะมันเหมือนแบบ กรอบมันง่ายดีแล้วก็ไอตัว วิ่งอ่ะมันก็วิ่งแค่แบบเหมือนเป็น story ของมันเลยแต่นี้ก็โอเคไม่เป็นไร
แค่จำไม่ได้ ขนาดฟ้ายังบินขึ้นไหวจะกลัวอะไร
ก็จบไปอีกเพลงหนึ่งแล้วนะของ Hashire Penguin จริงๆอ่ะเพลงของ Undergirl แล้วก็ Next Girl ก็ ถือว่าทำมิวสิกวิดีโอออกมาได้ดีมากๆเลยนะเพราะว่า คืออย่างที่บอกว่าดราม่าของเพลงหลักอ่ะ เขาก็คือเรื่อง Airtime แต่เข้าใจว่า3เพลงนี้ถ่ายใกล้ๆกันนะดังนั้นการ feedback ของเพลงหนึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรกับตอนที่ เพลงที่2เพลงที่3ถ่ายทำแต่มันคือการที่เขาคิดมาแล้วดังนั้นก็คือรู้สึกว่าเขาอ่ะเหมือนแบบ ตีแตกความเป็น MV ของ Idol นะคือเนื่องจาก member มันเยอะแล้วมันเป็นซิงเกิลที่ ทุกคนเขาโหวตให้เซมให้ตัวน้องมาติดในแต่ละเพลงแต่ละเพลงใช่ไหมเขาจะมีความคาดหวังใน airtime ว่าโอเคใครที่อยู่อันดับสูงๆก็น่าจะได้ airtime ที่มากกว่าใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เหมือนกับ MV ที่ถูกเลือกโดยบริษัทเองอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกว่า MV ของ Idol เนี่ยมันคือสูตรสำเร็จมันก็คือมีลายเต้นใช่ปะมีลายร้องมีช็อตเดียว แล้วก็ มี storyline ที่แบบว่าไม่ต้องแบบตีความอะไรเยอะขนาดนั้น ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่มันย่อยง่ายอย่างเงี้ยดังนั้นบางคนเขาอาจจะดูจบแล้วมันก็จบเลยอะไรเงี้ยมันก็ โอเคก็ MV จบแล้วแต่ถ้าบาง MV ที่เน้นเรื่อง story อะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีความ ตีความกันหลังจาก MV จบว่ามันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะผมว่า มันมี MV ที่ทำแบบนั้นได้แล้วก็จบใน3นาทีนะอะไรประมาณนั้นซึ่ง มันอยู่ที่การใช้สัญลักษณ์ในการแต่ละซีนแต่ละซีนของผู้กำกับอยู่ที่ทางทีม production เลยว่าเขาต้องการหยอด อะไรลงไปบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันคือเป็นสูตรสำเร็จของ MV เพลง Idol ก็คือมีนั่นแหละอย่างที่บอกมีซีนเต้นซีนร้องมีช็อตเดียว ก็เป็นอีก MV หนึ่ง2 MV ที่จัดการ airtime ได้ดีหลังจากครั้งแรกที่จัดการ airtime ได้ดีคือตอนที่ผมรู้สึกว่าของคิมิวะเมโลดี้ ตอนนั้นก็คือ แทบจะไม่มีซีนเดี่ยวของคนที่ไม่ใช่ front member นะแต่เป็นทีม ทุกคนก็จะเป็นกลุ่มของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นภาพรวมอะไรเงี้ยมันก็ ดีอะไรเงี้ย โอเคสำหรับ2 MV นี้ก็ยังไงก็ฝากน้องด้วยนะทั้งไข่มุกทั้งจ๋ารวมถึงมิวสิกด้วยอีกคนหนึ่งแล้วกันเพราะว่า3คนนี้เป็นมิมิกุโมะซึ่งติดอยู่ใน3 unit ก็คือมิวสิกก็อยู่ใน front member ของเซนบัสึ Heavy Rotation นะฮะ ไข่มุกก็เป็น center ของ Hashire Penguin Undergirls แล้วก็ของจ๋าก็เป็นเพลง center ของ เพลง Wink wa 3kai นะครับซึ่งเป็น Next Girl ดังนั้นก็ นั่นแหละ ฝากสนับสนุนน้องด้วยรวมถึงทั้งวงด้วยนะครับก็จริงๆไม่อยากให้ใคร keep main คืออาจจะมี main ได้แต่ก็อยากให้สนับสนุนภาพรวมของวงเพราะว่าถ้าวงไปต่อไม่ได้เราเองน้องเราเองก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน ประมาณนั้นแหละก็สำหรับ2 MV นี้ก็รู้สึกสนุกมากๆก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ ในวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ฉันส่งวิ่งสามครั้งคงเข้าที่จะสามครั้งให้เธอหนึ่งครั้งคงได้ไปถ้าให้สี่มันคงจะ